สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า นี่ยายแม็กเขามาเก็บอันใบบักกูดจ้าพอดีมาพอไข่ ไข่หลายหน่วยจ้ะพี่น้องจ้ายายแม็กก็เลยสิเก็บไข่ไปไว้น้ำจ้ะ ไข่สดๆจากคอกยายแม็ก <laughs> เก็บแล้วก็ไปล้างเขาตู้เย็นจ้ะพี่น้องจ้า ยายแม็กก็ไม่ได้ซื้อไข่กินหรอกจ้ะ จ้ะ โอ้ ยังอุ่นๆ <laughs> เพิ่งออกไข่ก็ได้เนาะ จ้า อืมผลงานการแสดง <laughs> ขอบใจจ้าลูกขอบใจมากๆเลยไข่ไว้เยอะๆนะคะอย่าแม็กมาเก็บใบมะกรูดจ้ะ เดี๋ยวมันขึ้นสูงยายแม็กก็เก็บออกจ้ะพี่น้องจ้ะ ยายแม็กมาเก็บผักไปกินกับลาบไก่จ้ะ วันนี้ที่บ้านยายแม็กมีเมนูลาบไก่นะคะ เก็บผักตามใจชอบจ้ะ อ้าวฝืนแล้วจ้ะพี่น้องมึง ยายแม็กเอาบักฮุ่งต้นนี้มาปลูก คิดว่าสิบ่ติดจ้ะ บรรยากาศทุ่งนาตาม ตอนเช้านะคะ เก็บบักพริกไปกินกับลาบไก่จ้ะ หมากกระเจี๊ยบเจ้าแม่จ้ะ ปลูกไว้หลายมุมนะจ้ะพี่น้อง ไปหน้าบ้านนะจ้ะไปหาค่าจ้ะพี่น้องจ้ะ จ้าพี่น้องได้หยังกินน้อมากินลาบไก่กับยาแม็กเด้อจ้ามื้อนี้ยาแม็กมี ไก่บ้านนะคะยาแม็กล้วนแล้วค่ะพี่น้องจ้าใส่เกลือแล้วก็ใส่รสดีไปนิดหน่อยนะคะ ยาแม็กล้วนสุกแล้วจ้า แล้วก็มีวัตถุดิบนะคะผงชูรสนิดหน่อยจ้า ข้าวคั่วยายแม็กคั่วเองจ้าพี่น้อง แล้วก็มีพริกป่นคั่วเองจ้า น้ำปลา ต้นหอมผักชีหั่นแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีหอมแดงซอย ใบมะกรูดซอย แล้วก็ข่าซอยมะนาวด้วยจ้า อันนี้คือผัก ที่จะกินกับลาบจ้ะพี่น้องจ้ามาจ้ามาจ้ามาแซ่บๆกับยายแม็กเด้อจ้าเช้านี้เนาะจ้าเนาะ จ้าพี่น้องจ้ามาปรุงกันเลยจ้าเนาะ ใส่น้ำปลาลงไปเลยนะคะ ไก่ที่ล้วนนี่ยายแม็กใส่เกลือกับรสดีแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้า แล้วก็ใส่พริกป่น ตามใจชอบจ้า ข้าวคั่วจ้าพี่น้องจ้า ยายแม็กบ่กินรสเผ็ดเด้อจ้าพี่น้องยายแม็กบ่ค่อยกินอาหารรสเผ็ดจ้ะ แล้วก็ผง วิเศษนิดหน่อยจ้า คนจ้ะพี่น้องคน รับประกันความแซ่บจ้ะหอมจ้ะหอม <laughs> ยั่วๆจ้ะพี่น้องจ้าลาบไก่ยั่วๆจ้า ชิมก่อนจ้ะพี่น้อง อือหือ นัวแล้ว บีบมะนาวเลยจ้ะ เปรี้ยวไม่เปรี้ยว เอาที่ใจชอบนะจ๊ะ ความนัวได้แล้ว เดี๋ยวมาเช็คความเปรี้ยวอีกทีหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ยายแม็กกินคนเดียวนะคะ ผู้ใดสิมากินกับยายแม็กก็มาเด้อ อืมอร่อย <laughs> ใส่ลงไปเลยจ้ะ นี่ก็จะเป็นหอมซอยนะคะ หอมแดงซอย แล้วก็มีข่า ซอย ใบมะกรูดซอยจ้า พระเอกนางเอกของเรา ลงไปเลยจ้าพี่น้องจ้า หอมบ่จ้าพี่น้องหอมบ่ นี่ อาหารบ้านๆไก่ไม่ต้องซื้อจ้ะ ไก่เขาทะเลาะกันนะคะ เขาก็เลยเสียชีวิตจ้ะ เสร็จเรียบร้อย ลาบไก่บ้าน บ้านยะแม็กช่องบ้านสวนเรนเรดิโอค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ พี่น้องจ๋าเจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีจ้า